สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็มาพบกับครูใหม่นะคะในซีรีส์ English at Work episode 7 นะคะ ครูใหม่นะคะก็ได้รับคำถามนะคะมาจากนักเรียนของครูใหม่ที่เขาเนี่ยตอนนี้เพิ่งจะได้งานใหม่นะคะ แล้วก็ติดต่อกับต่างชาติมากขึ้นนะคะ ซึ่งครูใหม่ว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะคะ ที่เราจะได้พัฒนาภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยก็มีคนนะคะที่เขียนอีเมลนะคะจ่อหัวขึ้นมาให้เขานะคะว่า Hope this email finds you well นะคะ Hope this email finds you well นักเรียนเขาก็เลยถามว่าครูคะคำนี้แปลว่าอะไรคะ เป็นภาษาทางการใช่ไหมนะคะ ถ้าใครนะคะที่เจอแบบนี้นะคะไม่ต้อง serious นะคะ คือจริงๆแล้วมันเป็นคำทักทายนะคะ ถามสารทุกข์สุขดิบของเรานะคะ ซึ่งจริงๆ ประโยคนี้มันจะค่อนข้าง old fashion นิดนึงนะคะ ส่วนใหญ่แล้วที่ครูใหม่เจอเนี่ยที่ความหมายเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือ hope you are doing fine hope you are doing well หรือแบบอย่างตัวอย่างที่ครูใหม่เพิ่งเจอสดๆเลยนะ เขาก็จะขึ้นต้นว่า Hi trust you are doing well ซึ่งอย่างตัวครูใหม่เองนะคะ เวลาที่เขียนอีเมลให้กับเพื่อนร่วมงานที่เราอาจจะแบบไม่ได้ติดต่อกันมาสักพักหนึ่งแล้วก็จะไปถามเขาอะไรบางอย่างนี้นะคะครูใหม่จะชอบขึ้นด้วยประโยคว่า hope you are doing great หรือถ้าเกิดวันที่เราเขียนอีเมลเนี่ยมันตกที่วันจันทร์นะคะเราก็จะเขียนว่า hope you had a great weekend นะคะ hope you had a good weekend ก็ได้ คราวนี้ถามว่าถ้าเกิดเราได้รับประโยคแบบนี้นะคะ เราจะตอบเข้าไปยังไงนะคะ มันจำเป็นที่ต้องตอบไหมไม่ตอบจะรู้สึกแย่หรือเปล่านะคะ คือจริงๆคุณไม่จำเป็นที่ต้องซีเรียสก็ได้นะคะ ไม่ต้องตอบก็ได้ ให้ไปตอบเนื้อหาข้างล่างที่เขาต้องการจากคุณมากกว่า ก็คือเป็นตัวเนื้องานนะคะ หรือถ้าเกิดเราอยากจะรักษาบรรยากาศนะคะ ให้มันดีเหมือนกับทักทายไปทักทายมาอย่างเงี้ยเราก็ตอบเข้าไปนะคะ ทริคก็คือตอบทวนประโยคที่เขาพูดมานั่นแหละ ถ้าเกิดเขาบอกว่า trust you are doing well hope you are doing well เราก็ตอบกลับไปว่า I'm doing well หรือว่า I am very well thanks hope you are doing good I'm doing good thanks thank you ไปนิดนึงนะคะ I'm doing well I'm doing good I'm doing great I'm doing fine นะคะ มีอีกประโยคนึงที่มันจะค่อนข้าง less formal นะคะ ก็คือแบบเป็น casual เหมือนให้ตอบแบบกันเองสุดๆนะคะ All good thanks <laughs> All good thanks นะคะ วันนี้นะคะหวังว่าทุกคนนะคะก็คงจะรู้สึกว่าเราเนี่ยเก่งขึ้นวันละนิดนะคะ กับภาษาอังกฤษในที่ทำงานนะคะ และเดี๋ยววันหลังนะครูใหม่จะเอาประโยคดีๆ เด็ด ๆนะคะ ที่ครูใหม่เจอในที่ทำงานนะคะ มาฝากทุกคนอีกนะคะ ถ้าใครมีคำถามนะคะ ก็แชทมาถามได้เลยนะคะที่ message inbox ของเพจครูใหม่นะคะ โอเค วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย.